โอเคครับเพื่อนๆได้สวิตช์ไฟมาแล้วนะ ทีนี้เราจะขับแบบ รวดเดียวเลยผมก็รีบเหมือนกันตอนนี้บ่าย 3แล้วมาช่างไว้บ่าย 3แม่ง โอ้ติดงาน มาไม่ทันอีกเดี๋ยวไม่ใช่อะไรนะผมกลัวแบบ เผื่อแบบว่า ติดไม่เสร็จไง เดี๋ยวไฟไม่ติดเงี้ยผมกลับบ้านไม่ได้ไฟไม่มี ไปแล้วครับรีบแล้ว <coughs> ปวกแดงปวกแดง โอ้โห เมฆตั้งเขาเลยอ่ะเมฆฝนอ่ะ เปียกไหมเนาะพี่น้อง พี่เขาบอกว่าเจอวงเวียนแล้วก็ ตรงไปเหรอ พูดถึงมันน่าจะมีป้ายบอกดีๆเนาะทางเนี่ย โอ้ผมไปทางนี้ดีกว่า แต่วันนั้นผมมามันมาทางเนี้ย แต่พี่เขาบอกให้ตรงไปว่ะ เนี่ยผมมาทางเนี้ย แหลมฉบังหกบอนพัทยา ทางไหนวะเนี่ยทางนี้แหละ คือผมไม่รู้ทางเลยนะเพื่อนๆ ไปตามป้ายเลยนะเนี่ย แต่พอจำได้ตอนขากลับงวดที่แล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ นี่เปล่า วัดเขาตะแบง ใช่เปล่าวะ ไม่ใช่มั้ง จำได้ว่ามาทางนี้แหละ เพราะว่าผมเลี้ยวซ้ายแล้วก็ออกมาเจอวงเวียน นี่เปล่าวะ เออ นี่ไง นี่ไง 331เนี่ย โอเค โอเค พอนึกออกแล้ว ไปดิไปเลย ฝนตกแน่ ดูทรงแล้ว เราไม่คุ้นทางนะ เจอทางโค้งเรา ผ่อนคันเร่งดีกว่า ดูเมฆฝนดิ ไม่น่ารอดนะดูทรงแล้วเนี่ย ผมรำคาญเสียงลมเข้าหมวกผมว่ะ สงสัยต้องได้เปลี่ยนชิวแล้ว เอ้ยมันใช่เปล่าวะทางมันดูแบบ <laughs> ทำไมมันดู แปลกๆวะมันดูเหมือนเข้าไปในป่าลึกๆไงไม่รู้ เชี่ยแล้วทางไหนวะ สงสัยต้องดูแผนที่แล้วแหละ รู้สึกว่าจะมั่วไปเรื่อยเลยอ๋อนี่ไง ต้องออกทางนี้เนาะ โอ้ย เอ้ย เดี๋ยวผมดู แผนที่ก่อนโอเคทางนี้แหละ ตรงนี้นี่หว่าที่ผมจะหลุดโค้ง เนี่ยลมมันเข้าตรงที่ แท็บหมวกเหรอเขาเรียก ที่ล็อกหมวกอะแม่งเข้าได้ไงไม่รู้นะ ใส่แผ่นยางจะเสื่อม อ้อมวงเวียนนี้เลยสะพานเลี้ยวซ้ายผมจำได้แล้วแล้วก็ตรงยาวเลย นี่ไงปลวกแดง แล้วก็เลี้ยวขวา ไปแล้วจ้า โอ้ยดินทราย ผมอาจจะไม่พูดอะไรเยอะนะครับคลิปนี้ต้องใช้สมาธิ เลื่อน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 เมื่อกี้ ท้ายปัด เนี่ยโค้งลงเนินเนี้ย ผมเสียวอ่ะมันจะหลุดโค้งอ่ะไม่กล้าเอียง โอ้ยรถเยอะชิบหาย เปลืองน้ำมันชิบหายเลย เลี้ยงรอบอย่างเงี้ย ถึงแล้วครับเพื่อนๆ ขูดเลย โอเคครับผม ถึงร้านพี่เขาแล้ว พี่เขาอยู่ไหนเนี่ย โทรหาช่างก่อนนะ เนี่ยครับเพื่อนๆดูสภาพไฟหน้านะไม่มีแบบ มันดูแบบมันก็ดุอีกแบบนึงนะมันดูแบบ street ไปเลยอะโอ้โหโคตรหล่อเลยรถบ้าอะไรวะ โอเคครับพี่เขามาแล้วนะ นี่ครับผม ติดตั้งไฟเรียบร้อยครับ มีน้องจาก นักเรียนเทคนิคสัตหีบครับ09คนนี้ก็สายยกเยอะยกได้ประมาณเกือบ10 โลครับ <laughs> นี่ครับน้องมาเยี่ยมฮะ ร้านพี่ โบ๊ทโปรเจคเตอร์ครับแถวปลวกแดงครับผม ทำการซ่อมนะไฟผมแผง โดนคราบเกลือครับ ช็อตไปเลยก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์ไปเลยครับแล้วก็ใส่เป็น DVI ไป ตั้งเรียบร้อยครับทดลองใช้งานได้ปกติครับผม นี่ครับ09ตัวตึงเทคนิคฮะ ทักทายน้องเขาได้ครับผมขับแถวไหนนะแถวบวิน
อยู่บ่อวินหนองกระทรายอ่ะพี่แถวบ่อวินเลยตรง
เทคนิค เจอก็ดักได้นะ
เจอทักได้พี่แต่อย่าตบทักก็พอ
<laughs> โอเคครับน้อง โชคดีครับไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
ติดไฟเรียบร้อยครับ ครับก่อนครับพี่ ใครมาอุดหนุนร้านพี่เขาได้นะครับแถวปลวกแดงฮะร้าน พี่โบ๊ทโปรเจคเตอร์ครับ เดี๋ยวผมจะ test ไฟให้ดูนี่ โอ้โหสว่างโล่เลยฮะ ไปแล้วครับ โหสว่างกว่าเดิมเยอะเลยฮะติดไฟ คือไฟเก่าผมมันเรียบร้อยแล้วนะ ไปสู่สวรรค์แล้ว ก็เลยต้องได้เดินเป็นหลอดใหม่เป็นโปรเจคเตอร์ ช่างเขาก็ทำให้เรียบร้อยเบ็ดเสร็จเดินสายไฟใช้งานได้ปกติครับ เก็บงานดีมากฮะสว่างจริง ผมจะเปิดไฟสูงให้ดูนะดูนะ โอ้สว่างครับ ก็ใครอยาก จบแต่งไฟก็มาร้านพี่เขาได้ครับ แถวปลวกแดงระยองครับ เดี๋ยวผมทิ้ง หน้าโปรไฟล์ร้านพี่เขาไว้ให้ โอเคครับเดี๋ยวผมขอครับขับรถกลับบ้านก่อนค่ำแล้ว หิวข้าวแล้วด้วยฮะสวัสดีครับผม